ปัจจุบันเรามักเห็นเหตุการณ์ที่บอกให้รู้ว่า คนจำนวนไม่น้อยเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งของมากเกินไป เพียงแค่รถยนต์ถูกเฉี่ยวเล็กน้อยก็โกรธจนถึงขั้นขับไล่ชนคืน หรือลองนึกถึงตอนที่หามือถือไม่เจอในร้านจนถึงขั้นโกรธจัดและลงมือทำร้ายเจ้าของร้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเริ่มตั้งคำถามว่า เรากำลังใช้ชีวิตแบบไหน สิ่งของวัตถุที่เรามีไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเสมอไป มันแค่ทำให้เราหลงลืมสิ่งสำคัญที่อยู่ภายในจิตใจ ถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งของเหล่านี้จนเกินไปเราอาจจะพลาดการเชื่อมโยงกับคนรอบข้าง พลาดการหาความสงบจากภายในตัวเองที่ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของมาควบคุม มันถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้ว่า ความสงบและการควบคุมอารมณ์ที่ดีไม่ได้มาจากการข่มความรู้สึก แต่มาจากการรู้จักให้อภัยและไม่ปล่อยให้สิ่งที่เสียหายเล็กน้อยมาทำลายความสุขในชีวิตเรา ชีวิตที่สงบไม่ใช่การสะสมสิ่งของแต่คือการสะสมความสุขภายในใจ เรียนรู้จากการทำผิดพลาดแทนที่จะปล่อยให้มันทำร้ายความสัมพันธ์และชีวิตที่สำคัญยิ่งกว่า หากคุณคิดว่าเรื่องราวนี้ช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ กดติดตามช่องในวันที่ช้าลง เพื่อรับชมอีกหลากหลายเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และอย่าลืมชีวิตไม่ใช่การสะสมสิ่งของแต่คือการรู้จักให้ความสำคัญกับสิ่งที่แท้จริง